สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่การรับชม Facebook ไลฟ์ของสถาบันบริษัแห่งชาติในขนาดนี้ค่ะแล้ววันนี้นะคะวันพฤหัสบดีที่28พฤษภาคม2563ค่ะในเวลาเดิมเลยนะคะ11โมงตรงก็กลับมาพบกับดิฉันนะคะออนสุดาปริภูนิศวิชาการสาธารณสุขจากสถาบันบริษัทแห่งชาติค่ะค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่นะคะในหัวข้อเรื่อง การปรับการให้บริการทางการแพทย์เพื่อรองรับ New Normal ของงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูสถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้แล้วก็จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือคุณสุกัญญายังหอกิจไพศาลค่ะหัวหนา้างานเวชศาสตร์ฟื้นฟูสถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะสวัสดีค่ะ,คะ ค่ะตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดในทีมกันอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ยังอยู่ในยุคของที่กําลังฮิตกันเลยค่ะช่วงนี้ก็คือนิว o r มอลใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนระมัดระวังตัวกันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะคุณสุภัญญาค่ะก็คือ,อใช้แอลกอฮอล์เจลเป็นประจำแล้วก็ใส่แมสแบบว่าเป็นนิสัยกันเลยช่วงนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าตก่กอนก็ไม่มีใครที่จะ ใส่แมสออกมาจากบ้านถ้าเกิดว่ามีมีอาการไม่สบายใช่ไหมคะค่ะวันนี้ก็มาพูดคุยกันค่ะก็คออือมีผู้ที่สนใจจะสอบถามแล้วก็มีคําถามที่จะมาสอบถามเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยค่ะแล้วก็ทํำยังไงเกี่ยวกับกายภาพบําบัดของผู้ป่วยในช่วงสถานการณ์โควิด1 9ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คัดสรรคำถามมาหลายคำถามเลยค่ะคุณสุกัญญาเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่คำถามแรกเลยนะคะค่ะในคลินิกของเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะการให้บริการเกี่ยวกับกายภาพบำบัดมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างคะค่ะประเดนนะคะก็ต้องขออนุญาตแนะนําก่อนนะคะว่างานเวชศาสตร์ฟื้นฟูของเรานะคะได้รับผู้ป่วยแบ่งเป็น6กลุ่มหล่ะนะคะกลุ่มที่1คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะด้านโรครงก นะคะจะเป็นกล uh uh ุ่มผ uh no uh ู้ป่วยที่เตรียมพร้อมนะคะก่อน่อรับการผ่าตัดนะคะแล้วก็หลังการผ่าตัดนะคะรวมถึงผู้ป่วยที่ทัาฟื้นภายหลังการผ่าตัดแล้วก็การรักษาอื่นด้วยที่อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนด้านโรคสมองนะคะกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะอ่อนแรงนะคะ หลักๆแล้วจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยในกลุ่มของการดูแลแบบประทับประทองนะคะรวมถึงการฟีผู้ป่วยภายหลังการผ่าตัดพักฟื้นเพื่อราฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะทางด้านร่างกายนะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถฟื้นฟูผู้ป่วยให้กลับไปทํากิจวัตรประจําวันได้ใกล้เคียงปกติเมื่อกลับสู่ด้านกลุ่มที่3นะคะจะเป็นในกลุ่มของผู้ป่วยที่มีภาวะในเรื่องของข้อไหล่ติด กลุะะ่มนี้เนี่ยเราจะพบได้ตั้งแต่ก่อนผู้ป่วยเข้ารับบริการนะคะหรือระหว่างการรักษารวมถึงแม้กระทั่งการสิ้นสุดการรักษาทางด้านการผ่าตัดไปแล้วหรือการฉายแสงเคมีบำบัดนะคะตรงนี้เราก็ให้การดูแลอยู่<อ>ถัดมาในกลุ่มที่4ี่นะคะจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่เข้ารับการดูแลเรื่องของโรคกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะอย่างเช่นในกลุ่มของพวก indo, อ<ๆ>อฟฟิซินโดมค่ะ นะคะในเรื่องของการทำการปวดเข่านะคะหรือปวดคอเป็นต้น oh. นะคะัดน oh. า,าในกลุ่มที่5นะคะจะเป็นกลุ่มที่เรานะคะเฝ้าติดตามแล้วก็ป้องกัน <Okay. S 2> ในส่วนของการดูแลป้องกันภาวะข้อไหลติด แขนบวมนะคะหลักๆก็เ่ิในกลุ่มนี้นะคะสเปคผู้ป่วยที่่าตัดมะเร็งเต้านมเริ่มกับการเลาะต่ออน้ําเหลืองนะคะแล้วก็ผู้ป่วยในกลุ่มที่ผ่าตัดมะเร็งศีรษะและลาคอเรื่วยนะคะกลุ่มสุดท้ายเลยนะคะก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะแขนบวมนะคะต่างแลวอาจจะตกใจแต่ต้องขอเรียนไว้ก่อนนะคะว่าภาวะแขนบวมนี้นะคะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะในผู้ป่วย ข้าับการผ่าตัดบริเวณต้านมร่วมกับการเลาะต่อมน้ําเหลืองนะคะซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราจะต้องเฝ้าระวังและติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นค่ะอม,มีทั้งหมด6กลุ่มเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะค่ะแล้วในคลินิกของคลินิกงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูเน,นี่ยค่ะมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการให้สอดคล้งองกับโควิดในทียังไงบ้างคะ,ะใช่ค่ะขอบคุณนีนะคะ ส่วนที่เราปรับเปลี่ยนนะคะเราปรับเปลี่ยนตามประกาศของสภากายภาพบำบัดนะคะซึ่งเป็นนะคะตามเรื่องโดยเฉพเรื่องกมาตรฐานนะคะการดูแลน้วยป้องกันโรคติดต่อแพร่เชื้อน,นะคะโควิด นะคะ<ช>โดยที่มีการปรับเปลี่ยนตามหัวข้อต่างๆนะคะซึ่งมีารายละเอียดคร่าวๆเราในส่วนคร่าวๆคะได้บบได้ยค่ะก็คือในเรื่องของการคัดกรองผู้ป่วยนะคะเราจะต้องมีการคัดกรองผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะมีข้อตาถางเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเสี่ยงหรือปัดใจเสี่ยงของโรคโควิด -19 <ๆ S 1> นะคะการปรับเปลี่ยนสถานที่การให้บริการผู้ป่วยนะคะรวมถึงข้อปฏิบัติ ของนักกายภาพบำบัดนะคะที่จะให้บริการกับผู้ป่วยที่มารับบริการที่งานวิจสัตว์ปีทูเองนะคะรวมไปถึงการนัดหมายผู้ป่วยนะคะซึ่งจะต้องมีช่วงระยะเวลาที่ลดความแออัดด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลอุปกรณ์นะคะเครื่องมือเครื่องใช้ทางกายภาพบำบัดนะคะที่สัมผัสตัวผู้ป่วยเราจะต้องทำความสะอาดนะคะแล้วก็ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันนะคะสุดท้ายเลยก็คือในการตับเปลี่ยนนะคะวิธีการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารอ่าระหว,ว่างทีมนักกายภาพบำบัดด้วยกันเองนะคะ,คะหรือทีมสหวิชาชีพต่างๆนะคะ,คะในการดูแลผู้ป่วยร่วมกันนะคะ,คะแล้วก็รวมถึงการสื่อสารระหว่างนักกายภาพบำบัดน,น,นะคะไปสู่ตัวผู้ป่วยด้วยเพือวว่อที่จะมันเปลี่นกันค่ะไลยรู้เยอะเลยค่ะแล้วอย่างนี้ขั้นตอนการให้บริการของคลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยค่ะมีทำยังไงบ้างควรปฏิบัติยังไงบ้างคะ ส่วนขั้นตอนนะคะขออนุญาตหนูนี้ก่อนว่าเรานะคะแบ่งคนไข้ออกเป็น3ากลุ่มสีสามกลุ่มสีกลุ่มแรกนะคะคือกลุ่มผู้ป่วยสีแดงก็คือกลุ่มที่นะคะจําเป็นจะต้องได้รับการดูแลจากนักกายภาพบำบัดอย่างใกล้ชิดนะคะกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้คือผู้ป่วยที่นอนพักรักษาตัวนะคะอยู่ที่หอผู้ป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้ารับการผ่าตัดก็ดีนะคะ หรือการฟื้นฟูภายหลังการผ่าตัดก็ดีนะคะบวกกับผู้ป่วยที่มีภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะคะไม่ว่าจะอยู่ระหว่างการให้เคมีบำบัดหรือการฉายแสงนะคะเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีแดงที่ต้องได้รับการดูแลจากกายภาพบำบัดค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นในกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองนะคะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่นะคะแพทย์นะคะวินิจฉัยนะคะร่วมกับนักกายภาพบำบัดแล้วว่าจะต้องนะคะ ข้ารับก,การรักษาทางกายภาพบำบัดก็คือผู้ป่วยที่มีนัดทางกายภาพบำบัดนั่นเองะนะคะกลุ่มนี้นะคะก็อาจจะต้องขอความร่วมมือคนไข้นะคะให้มาตามนัดที่ลงเวลานะคะอย่างเช่นนัดเวลา9โมงนะคะอาจจะมีระยะเวลามาก่อนนัดเพียงแค่10-15นาทีก็พอนะคะเพื่อลดความแออัดบริเวณหน,น้าทีิหนึ่งค่ะ,ะุัมสุดท้ายนะคะกลุ่มสีเขียวกลุ่มสีเขียวนะคะเป็นกลุ่มที่ได้รับการประเมินนะคะจากแพทย์แล้วว่า สามารถนะคะรับโปรแกร,กรมการออกกาลังกายนะคะหรือรับรับฟังการดูแลการปฏิบัติตัวนะคะเพื่อที่จะนำไปทําที่บ้านได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนแค่จะได้รับการตรวจติดตามจากแพทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยทเลเ medicine ก็ดีนะคะรวมถึงตัวนะักกายภาพบำบัด ที่ติดตามนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของวิดีโอไลน์ทองก็ดีค่ะก็ไม่ต้องกังวลนะคะในกลุ่มสีเขียวว่าจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันค่ะค่ะแล้วในกรณีต่อไปนะคะก็คือเป็นการป้องกันการติดเชื้อค่ะขณะการให้บริการของคลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะค่ะในส่วนของการป้องกันการติดเชื้อนะคะเราแยกออกเป็น2ส่วนนะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของผู้มารับบริการนะคะก็คือตัวผู้ป่วยเองนะคะขอความร่วมมือนะคะแบบแรกก็คือว่า เราจะต้องตอบนะคะแบบสอบถามประเมินความเสี่ยงของสถานบันเารหแห่งชาติที่เราจะต้องสแกน QR code นะคะข่ไฟที่เข้าสู่สถานบริเารหนห่งชาติทุกท่านนะคะแล้วก็ให้มีผลผ่านด้วยนะคะถัดมาก็คือในเรื่องของอุณหภูมิร่างกายค่่ผู้เข้ารับบริการนะคะควรจะมีอุณหภูมิร่างกายไม่เกิน37.5องศานะคะมากกว่านี้ถือว่ามีไข้แต่ไม่ต้องกังวลนะคะกรณีที่คนไข้นะคะเดินทางมาแล้วตรวจเช็คอุณหภูมิ เราก็มีไห้เราก็จะส่งต่อให้ทีมดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดค,ค,ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเมื่อเข้าสู่งานวิสืรอผ้าพืงปูจะต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะคะให้ล้างมือนะคะก่อนเลยก่อนที่จะเริ่มต้นการรักษานะคะเราก็ล้างมือทุกครั้งนะคะหลังจากที่รับการบริการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะสุดท้ายนะคะขอความร่วมมือร้องขอเลยว่าการดูาสวมใส่ หน้ากากอนามัยนะคะตลอดระยะเวลาที่ทําการรักษาอยู่ที่งานวิศวกรรมนลุฟูค่ะแ <Okay. S 1> น่นอนค่ะเรามีข้อกําหนดให้ผู้มารับบริการแล้วนะคะ <Okay. S 1> ตัวบุคลากรที่ให้บริการเองตัวนักกตยภาพบําบัดเองนะคะ <Okay. S 1> แล้วก็ต้องมีข้อกําหนดในการดูแลเช่นเดียวกันนะคะ <Okay. S 1> ซึ่งนักเตยภาพบําบัดนะคะจะต้องสวมใส่เสื้อกาวนะคะสวมหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ หรือโซเชียลมีส์รวมถึงการสวมใส่เสื้อชิลนะคะตลอดช่วงเวลาการรักษาค่ะแล้วก็จะต้องล้างมือก่อนและหลังการสัมผัสตัวผู้ป่วยทุกครั้งนะคะดูแลอ,อุปกรณ์ที่ใช้กับตัวผู้ปว่วยรวมถึงการเปลี่ยนผ้าปูนะคะไม่ว่าจะเป็นผกก้าปอนผ้าโป่หรือผ้าปูที่นอนนั่นเองและการทำพิการทุกครั้งค,ะค่ะคุณสุกัญญาคะแล้วยอย่างนี้มีคําแนะนําเกี่ยวกับการฟื้นฟูร่างกายของคนไข้อย่างไงบ้างคะ ในกลุ่มนี้อาจจะเจาะจงเป็นกลุ่มสีเขียวเนาะเชื่ีเขียะค่ะตามสถิติของงานด้วยศาสาปตื้นฟูนะคะผู้มารับบริการหลักของเราส่วนน่าจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยนะคะที่ได้รับการผ่าตัดมะเร็งต้นนมนะคะร่วมกับการล้อต่อมน้ำเหลืองออกนะคะระดับแรกเลยค่กในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะผู้ป่วยทุกท่านนะคะที่ได้รับการผ่าตัดที่สถาบันมะเร็งห่างแห่งนี้นะคะจะได้รับคาแนะนําในเรื่องของการดูแลตัวเองรวมถึงการออกกําลังกายที่เหมาะสมนะคะ ออกแค่ให้คนงไข้นะคะออกกําลังกายอย่างสม่ำเสมอ<ช>อย่างน้อยวันละสองรอบนะคะอสองรอบ,อลบเลยกลย้ามเนื้อช่ยังช่วยป้องกันภาวะข้ขอไหล่ติดแขนบวมได้ด้วยนะคะนะคะ่ะฝากมาถัดมาในกลุ่มผู้ป่วย้ที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของภาวะแขนบวมนะคะเรา <ๆ S 1> ะจะมีจริงๆแล้วภาวะแขนบวมมันเกิดขึ้นได้นะคะถามว่าได้นานแค่ไหนตลอดตลอดเลยตลองผ่ดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการป้องกันการดูแลสําคัญที่สุด นะคะเรามีหลักการสามข้อจำไม่ง่ายนะคะหนึ่งก็คือไม่ยกของหนักเกินสองกิโลกรัมนะคะสองก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสความร้อนเป็นระยะเวลานานๆนะคะและสุดท้ายก็คือป้องกันการเกิดบัดแขนนะคะบริเวณแขนข้างที่ถาตัดนะคะหากเรามีแผลนะคะจะต้องทําความสะอาดดูแลแผลไม่ให้แผลติดเชื้อะคะค่ะสุดท้ายเลยที่ปากก็คือในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะแขนบวมแล้วนะคะ จบการรักษาจากงานวิสตร์ฟื้นฟูไปแล้วนะคะกรณีแนะนําให้ท่านนี่นะคะวัดองศารอบแขนไว้วัดเส้นรอบวงต้องวัดด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะเพ<อ>ื่อบันทึกน,นะคะความเปลี่ยนแปลงว่าเอ๊ะตอนนี้เรามีอ่าเส้นรอบวงแขนเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรค่ะเพือ่อติดตามและเฝ้าระวังเรื่องภาวะแขนบวมระดับรุนแรงค่ะอ๋อก็คือมันจะมีระดับรุนแรงด้วยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราสามารถตรวจพบในระยะแรกๆได้นะคะาการรักษาจะได้ผลค่อนข้างดีกว่าะค่ะโอ้ดีจังเลยค่ะ<น>ค่ะแล้วในกรณีของคนไข้แล้วก็ญาติคนไข้ค่ะคุณสุกัญญามีข้อแนะนาําแล้วก็การปฏิบัติตัวในช่วงโควิดในที่ช่วงนี้ยังไงบ้างคะทุกคนก็ดูจาก,กังวลใช่ไหมคะใช่ค่ะ,ะบ้านมารับบริการทางากายภาพบำบัดอ,อย่างไรนะคะข้อแนะนําก็มีดังนี้นะคะอันดับแรกเลยนะคะเตรียมค่ะ,คะ หน้ากากอนามัยชนิดผ้านะคะยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะเข้าเดือนพฤษภามิถุนาก็จะเป็นหน้าฝนแล้วนะคะขอแนะนําให้นะคะติดหน้ากากผ้านะคะไว้ในกระเป๋าอย่างน้อยสองชิ้นกรณีที่มีความเปียกชื้นนะคะหรือถูฝนนะคะให้รีบเปลี่ยนหน้ากากผ้าทันทีนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะพกเจลล้างมือเป็ทคำพูดที่ติดปากก่อนจะกจากบ้านอาจจะถามกันว่าพกเจลพกเจลได้หรือยังนะคะ อันนี้นะคะเจลล้างมือเราใช้กรณีที่เราจะต้องสัมผัสสิ่งที่เป็นสาธารณะระหว่างเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูรถที่ปิดเปิดร่มกันรถคัพราวโบรถเมยรถสาธารณะต่างเหล่านี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่สําคัญถัดมาคือการวางแผนที่จะเดินทางนะคะขอให้เดินทางเท่าที่จาเป็นเท่านั้นนะคะหลีกเลี่ยงการเดินทางที่อยู่ในช่วงเวลาแออัด S <S อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะทารวิสาหพื้นฟ,ฟูนะคะจะมีการนัดผู้ป่วยกรณีถ้าผู้ป่วยอยู่ในเขตปริมณฑลอาจจะนัดใน,นช่วงเช้าเนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยจะเป็นจะต้องขึ้นรถโดยสารสาธา,ารณะมามให้ถังนะคะ,คะแล้วก็เดินทางกลับโดยที่หลีกเลี่ยงช่วงเวลาเล่งด่วน<ม>แต่ในทางกลับกนันค่ะถ้าเป็นผู้ป่วย ที่มีที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร <c oughs> นะคะจะเห็นได้ว่าช่วงเช้าในการจราจรมันจะหนาแน่นมาก <c oughs> คนไข้ถ้าเกิดเรานแปดโมงเขาจะต้องมาแต่เช้ากว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อลดความแออัดเราก็จะนัดผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ่ะ <c oughs> ในช่วงเวลาตั้งแต่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป <c oughs> นะคะ่ะสุดท้ายเลยพอถ,ถึงบ้านแล้วทำยังไ <c oughs> งขั้นแรกนะคะล้างมืออย่างเป็นสิ่งจำเป็นค่ะล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยค่ะ <c oughs> แล้วก็อาบนะ้ำชำระล้งลางร่างกายเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังจากที่ออกเป็นทางจากนอกป้านมาเรียบร้อยค่ะอค่ะ,คะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้มากเลยค่ะคุณสุกัญญาจากคำถามที่ได้ถามไปแล้วก็ความรู้ที่ได้กลับมานะคะก็คือเป็นความรู้ที่ค่อนข้างละเอียดเลย<ๆ>เกี่ยวกับงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูแล้วก็การให้ไกาผภาบำบัดนะคะของผู้ป่วยมาเร็งใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็คงได้รับความรู้ เป็นอย่างมากเลยนะคะเกี่ยวกับการให้กายภาพบ,บาําบัดแล้วก็การปฏิบัติตัวในช่วงของสถานการณ์โควิดในที่นะคะค่ะสําหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณสุกัญญายังหองกิจไพศาลค่ะที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook ไล v ์ในขณะนี้ค่ะค่ะขอขอบพระคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะแม้สถานการณ์โควิด1 9ีนของประเทศเรานะคะมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น,นะคะ่ะแต่ยังไม่มีใครที่จะสามารถที่จะบอกว่าการระบาดของโควิดในทีเนี่ยจะลดน้อยลงหรือว่าจะไม่มีการระบาดอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่ให้ประมาทกันนะคะแล้วก็ไม่มีการติดเชื้อซึ่งกันและกันนะคะ มั่นล้างมืออย่างเป็นประจำและถูกวิธีนะคะสวมใส่หน้าก,กากอนามัยเป็นอย่างเป็นนิสัยนะคะแล้วก็โซเชียลดิแทนซิงนะคะเว้นระยะห่างจากผู้อื่น1-2เมตรค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะมั่นสังเกตความผิดปกติของตนเองค่ะถ้าพบความผิดปกติของตนเองนะคะรีบปรึกษาหมอแล้วก็โทรสอบถามกับทางโรงพยาบาลได้ตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ